มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแม่กำไรมาแล้ว
อันนี้ก็
แม่กำไรมาแล้ว แม่กำไรมาแล้วโอ้ย มาหาแม่แล้วมาหาแม่แล้ว supansa
กอดถูกันแล้ว
ถูแม่ใหญ่เลย
อู้
โอ้
อู้ อู้
ถูเลยถูเลยถูเลย เออ แม่กำไรเพิ่งมาถึงนะครับสวัสดีครับเราจะเดินทางแล้วครับตอนนี้ supansa ก็ จะไปส่งพ่อ เจอแม่พอดีเลย ไป เดี๋ยวเราไปไหว้ครูก่อน เดินทาง
ไปนำเด้อ
ไปกับแม่บอกไปไปไปบีมพวกเรา ได้ ได้มาเด้อ ได้มา
วิ วิ
ไป
ช้าไปกับแม่ครับวันนี้
นี่อาบน้ำให้ยังรอ ไป
<laughs> เอ้า ออกไม่ได้ครับ
มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวไปไหว้ครูก่อนนะครับไหว้ครูก่อน ก่อนเดินทาง รับลง สาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่เอ้ยในสมสากรสาเจ้าเด้อหนูทอทองไปทอโลนด้วยแน่คนเจ้าเดินทางที่สิงห์บุรีเด้อคุ้มครองก่อนคุ้มครองเจ้าเดินทางตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัยเด้อพวกสาพุทธบันไดกันบันไดกันเด้อแน่ตะดินยายกุเด้อแน่ ก่อนโชว์กันแชร์ชื่นผลก่อนเจ้าเด้อแน่ เดินทางตลอดปลอดภัยทางทีมงานทางคณะโชคดีมีชัยสาธุเด้อสบัดสมาเด้อ สาธุเด้อ ไป
ไปครับ
เดี๋ยวไปบอกพ่อใหญ่ก่อนครับมา อ้าว สาธุเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเนี่ยจากพลเด้อเนี่ยคนเจ้าจี หัวสตางค์เด้อไปรายงานคนเจ้าไปรายงานจีเฮเด้อเนี่ยไปก่อนไปเจ้าจีเฮเด้อ ปลอดภัยสาธุเด้อพ่อใหญ่เอ้ย สาธุสาธุ แม่ก่อนแม่เจ้าเด้อคำคุณเด้อ ไปต่อครับ ผมเดินทางแล้วตอนนี้ เจอกันที่สิงห์บุรีครับผม
นี่ก็ เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ
สิงห์บุรีสิงห์บุรี โอ้สาจะไปไหนไม่ไปส่งพ่อบ่ หายเลย ได้เจอแม่หายเลยไม่มากับพ่อเลย อะสา ไม่มากับพ่อเลยสานี่ โอ้ไม่ไปส่งพ่อเลยบ่
วิ่งออกมาแล้ว
ฮะ โอ้สาไม่ไปส่งพ่อแล้วบ่สา เออเออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อยากไปหาแม่แล้วเมื่อกี้ยังไม่ไปส่งพ่อเหรอนึกว่าจะไม่ส่งพ่อแล้ว
<laughs>
<laughs> นึกว่าจะไม่มาส่งพ่อ พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าจะไปทำงานแล้วค่ะ
อยู่กับยาเด้อ
อยู่กับย่าเด้อ ได้ยินไหม
อยู่กับยาเด้อ
อยู่กับย่าอยู่กับย่า
สาครับสา
กับย่าอยู่กับย่าอยู่กับย่าเนาะ บอกรักสุพรรษาก่อน เดี๋ยวได้คะแนนเยอะเดี๋ยวไป หางานได้คะแนนเยอะได้ทิปเยอะเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากเด้อ ได้ยินไหม ได้ยินไหม
มองไม่มองเลย
ไปสิงห์บุรีแล้วนี่ นะ เร็ว
ไอ้ด้าครับไอ้ด้า
ได้มา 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 ได้ ได้มา
อืม
อะไรอะไรย่า โอ้กล้าหาขี่ซ้อนเนอะ เออ โอ้ ลืมของสำคัญเอามาเลยย่า กองกฐินของเราโอ้ มาถ่ายกับสุพรรษาก่อนย่ามา เอากองกฐินไป
เกือบลืมครับ
มาต้องเอล็อกกระดาษ มาย่ามา นี่กองกฐินของเราครับ มาสามา สามา เอาบุญลูกเอาบุญเร็ว
เอาบุญแล้ว
เอากฐินน้องชะโดเร็ว
เกือบจะลืมเหรอถ้ายาไม่เข้าไปในห้องไม่
จ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ลืมแล้ว นี่นำบุญนี่แหละไป
สาธุบุญเนาะ
ถวายเด้อเนี่ยสาธุสาธุสาธุเด้อนี่นำกองกฐินนี่แหละไปถวายวัดป่าวัดอะไรนะ
สาธุสาธุ วัดน้องชะโด
วัดน้องชะโดสิงห์บุรีเด้อนี่
มาไปส่งไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถือพานหน่อย
ไปไปส่งพ่อไป
ส่งพ่อส่งพ่อมาเร็ว อยู่กับน้าสินเด้อวันนี้เด้อ อยู่กับน้าสินเด้อ
ปุจิปุจิ
อยู่กับน้าสินอยู่กับน้าสิน มาเร็ว
พี่ปั๊มก็
เอา
ล้าง
ของขึ้นรถก่อนมาเร็ว มาสายมา
ทะที่เดินขึ้นครับ ล้างลิฟต์เอ้าสาววิ่งไปไหนนั่น เอ้า เอ้า
ทางนี้ทางนี้
เอ้าสาววิ่งไปไหน
มาเร็วมาเร็ว พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
เอ้า วิ่งไปไหนนั่น
มาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
มามามาลูกมา ได้มา
เอาไอ้ด้า
ไปสายงอแงงอแงบอกว่า อยากให้พ่อไปเหรอ พ่อไปทำงานไงลูกไปทำงานเดี๋ยวจะรีบกลับมาเนาะ รีบกลับมารีบกลับมา รีบกลับมาเลย
อืม
เดี๋ยวรีบกลับมา ส่งแค่นี้พอเนาะ ส่งแค่นี้พอแล้วเนาะ จะไปไหนน่ะมานี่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  ส่งแค่นี้พอแล้ว มาเร็วมาเร็ว งอแงครับงอแงวันนี้งอแงไม่อยากกอดพ่อเลยวันนี้
ไม่อยากให้พ่อไปครับ
เหมือนงอแงแบบว่า ไปหาใครนะไปเลย
ครับ
<coughs> งอแงมากเลยวันนี้ เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนแล้วเนาะโน่นเดินหนีอีกแล้ว โอ้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาเดินไปไหนนั่น มาเร็วมาเร็ว
งอแงอะไรนักหนาเนี่ยมาเร็ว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  ไปกลับไป ไป มาวิ่งมา
อืม อืมอืม จะจะจะ เฮ้ยแต่สไตล์เลยนะครับ
อยู่รอบอ่ะเชียว
นุ
เร็วเร็วเร็ว อ้าว เดี๋ยวเราจะขอเดินทาง ก่อนนะครับผมวันนี้เนาะ บีม
ครับ
ขอเดินทางก่อนเนาะ เดี๋ยวจะสายแล้วครับ
ครับผม
ช้างขึ้นรถแล้ววันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับสวัสดีครับ